ได้ ที่ไก่โป
ห่วยเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
โป
อย่าเฮ็ด
มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องหมกปลาได้นี่ กำลังแกะ
มุก
ใส่ลูกโดดให้พ่อตาอีก แทนพ่อตาเอา
บ่กล้ากินแล้วลูกโดด
น่ะพอดีหอมหอยๆเลย โอ้
กินมันสิบ่ได้อยู่ซื่อๆแล้วโดดหันโดด
มันสิได้โดดบ่ หมกปลาเค็งพี่น้องเอ้ยปลาเค็งกับปลาคอน้อย อันนี้ปลาซิวอัน ตึกตักแม่ ปลาซิวแซ่บได้ปลาซิวกะ
ว่าชิวแซ่บ
นี่ ปลาซิวหมกปลา เค็ง อันนี้เอาไปให้พ่อใหญ่ซะตัวนี้
ไปกินมื้อนั่นน้ำแซ่บ
ไปให้พ่อใหญ่ซะหมกหนึ่ง มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องหมกปลาเด้อมื้อนี้ยังหมูสุกบ่บ่บ่แล้วบ่แล้ว
ไปหา
ปิ้งเห็ดปวก เห็ดปวกกับบ่พอแกงพอได้แต่ปิ้ง
จี้โอ้ย
เออจี้จี้โอ้ยลืมเลยปิ้ง จี้อ่ะ บายดีป้าลุงสวยๆไปไว้ลูกละเอาป้องไว้สักก่อนลูก
<laughs> เฮ็ดคือผู้เฒ่า
เห็ดผู้เฒ่าอีกโอ้ย เฒ่า
บอบด
กินแล้วเด้อพี่น้องไปนั่งลูกไปนั่งป้าโทษท้องหาสวดป้านยังตะบัน
มากินบอบด
สวัสดีพี่น้อง
เออเออนั่งลงเอาอย่ามาบังลูกป้าลุง
ไม่เอาไว้ยังบ้างเลยนะเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวเนี่ยพ่อจะเอาให้เดี๋ยวจะเอาให้ผัวเอาให้พ่อบัดนี้ป้าลุงก่อนอันอยากเบิ่งนั่งลง เออโอ้ยขี้ตกอยู่ที่ไหนผัวนั่งลงนั่งลง
บ่ลงมาขี้เกียจ
เอาขี้เกียจ
อ้าวบ่มีผู้กินกินสองเท่า
บัดนี้ป้าลุง สวยๆ
ไปที่บ้านลุง
เออนั่นน่ะ
ไปดู
เว้นไปนะคุณน่ะ
ไป อ้อนมิดแน่อันน้อย
แม่กินข้าว
อ้อนมิดกับแฮมแน่
ไอ้แฮมท่านได้กินข้าวเลยค่ะเอากลับมา
เออไหนแฮมมากินข้าวแน่ไว้
แม่ กินข้าว
มาเด้อโซมาเด้อแฮมมาเด้อแฮม อย่านั่งคนอย่านั่งคนนั่งดิเออเดี๋ยวแม่ก็
มา
เฮ็ดปวกกินบ่ปิ้งเฮ็ดปวก ฮะ
กี่
เออจีเบิ่งสิเอาให้ นี่ ไปสิไปหูเท่านั้นนะมันก็ฆ่ามันก็
มันก็ฮ้อ
นี่เอา
น มันฮ้อ
มันฆ่าเขียวเลย
น
โอเคนะเดี๋ยวมันสิค่าเสีย
เขาไปยินบ่ได้
ยางไปอื่นนะ
วันนี้เขามาหากิน
เหนียว
มันเหนียว เอาขามันเลยอ่ะกินดอกมัน เห็นบ่
ยังมาหาหนูกิน แก้วเนี่ยจ้ำเด้
แก้วเลยแก้วยัง
เนาะ จ้ำเนาะ
หึ
บอก
ดอกเห็ด
มันสิเอาหัวลงมา
หมอลงมาหรอก
หัวมันตาย
ให้ข้าวกินกันย่านเนาะ
มันเป็นยังไง
ยังเบิ่งหัวนะครับ
เราจะไปเอาให้แล้วบ่เบิ่งไว้
มันขาวสักก่อน เออนี่อันนี้อันนี้ นี่
ดื้อหาไปน้ำแต้มเด้อ
ดื้อมาไปนั่นนะ
มันบอกกินมาครับ
บ่กินบ่เฮ็ดนี่บ่กินให้ไปไหนกิน
บอกกิน
บ่ไป เอา
เก้า
มากินแล้ว
เก้าให้แม่
เอากินข้าวกับมัมก่อนนี่
บ่อย่างมัน
อยากไร เอาโลดมือตัวเองก็มี
เก้าให้แม่ เก้าให้
ว่า เอา เอานางเลิกเล่น
มาละคำเหรอ
ไม่ไปกินได้มาแล้วครับ
กินเลยกิน
มันบ่เผ็ดบ่ เอาเลย เอา นอนกินข้าวบาน ยังกินลูก
มันอยากนั่งอยาก นอน
นอนจะสิบ่ได้ไปทางเขา เดี๋ยว
เหมือนไปนะ
นอนแล้วนอนรับอยู่ก็พอ
ก็จะ ไปพ่อก็จะไป
อืม
มันได้ขี่รถซาเล้งไปได้ไหมนะ
อืม น่ะสิได้จับไป
มันนั่นก็พอเห็นแม่มันมาไป
ไม่เออลองเอาอันนั้นลงไปใส่ไปซื้อแล้ว
ครับ
ลุ่มละ งมเอา
มาพ่อเลยมก ไอ้ว่าต้องหมกก่อน
ให้ก็ ของงมเอาไปแค่นั้น ได้ไปจากตัวหนึ่งก็ซื้อ หาแล้วมาแป้งพาย มาสุด แล้วบวกก็บอกกินมั้ง มากิน อะไรยังกินมาถึงปลาลุง เอากิน ไปนอนเวทนั่นแหละ เอามาเลยนอน
ลงมา
มาลงดอก อะไรยังแข็งยังกานะปลาลุงเห็น ปลาลุง
เอามาให้เลย
ฮะโอ้โหมอนคนเบาเลย
นู่นมาให้เลย
เดี๋ยว
มาให้เลยนู่นมาเอามาให้ นู่นนะ
นอนกินข้าว
กินข้าวเออ แล้ว มกเนี่ยค่ะตัวหมกอีกนี่จะรู้สึก
เอามาพริกในหั่นนะมา
เขาว่าหมกหมกเนี่ย
มันก็มาแห้ง มันก็มาแห้ง
เอา
เอาแล้วจากมันมาพอ
อะไร
เอาแห้ง
ฮะ
เอาแห้ง
เอายังไง
เอาครับ
เดี๋ยวกินให้ดู เอ้าเดี๋ยวกิน หมกปลาบ่ายเขาแซ่บเนาะ บ่ายเขาเนาะ หมกปลาซิวบ่ายเขาเหาะรู้ ไปใส่ผู้เดียวจนได้เบ็ด รวมแล้วก็บ่ไปเนาะ
<laughs> บ่ได้มื้อนั้นล่ะ
มื้อนั้นมันฝนตกเนาะ ไปก็บ่ได้ นี่มันฝนบ่ตกมาทีละที่เฮาไปเอาปลามาก่อน หอยกบออกได้
อ่าโอเคโอเค
เนาะผูกว่าห้างง่ายเลย มันบ่มากเลย
มึงแข่งมึงไง
มันมาจะมาเอาเขา ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคในเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันคือ
ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ในพี่น้องสบายดี